สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Jugus's World นะครับ วันนี้เราก็จะมา สอนใช้แอป Omlet Arcade นะครับ แอปเล่นเกมกับเพื่อนนะครับ แอปใช้กับ Minecraft ได้เหมือนกันครับ อ่า อย่างแรกนะครับให้อ่าผมตอนนี้ผมได้ลบ Omlet Arcade ออกไปแล้วนะครับ ไปที่ Play Store นะครับ หรือ App Store กดตรงนี้ครับ ให้ไป search มา search ว่าเอ่อออม Omlet Arcade อันนี้นะครับ แอปสีส้มๆนี้คล้ายๆ Mobizen เลย กด install เลยนะครับ หรือดาวน์โหลด แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ ไม่ต้องกลับมาแล้ว อ่ะ เอ่อ รอก่อนนะครับ เดี๋ยวมันก็ใกล้จะมาแล้ว โอเค กดเปิดนะครับ Open อ่า อันนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรกับ Omlet Arcade นะครับ อ่า สำหรับทุกคนนะครับ ให้กด create account นะครับ นี่กดตรงนี้นะ อ่า แต่ผมจะล็อกอินนะครับ อ่า แล้วเราก็จะข้ามกันไปเลยนะครับ ไป ซึ่งตอนนี้เราก็เข้ามาสู่หน้า Omlet Arcade แล้วนะครับ ซึ่งพอทุกคน create account อะไรเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวลองไป search ดูนะครับ create account เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับ วิธีแบบเปิด account มานะครับ อ่า อย่างแรกนะครับ ให้ท่านผู้ผู้ชมนะครับ ไปดูที่ช่องตัวเองก่อน กดตรงนี้นะครับ สามขีดตรงนี้เลย กด แล้วก็กดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ผม อันนี้เป็น skin ใหม่ใน Minecraft นะครับ แล้วก็ผมก็มีแฟนคลับด้วย นี่คือแฟนคลับทั้งหมดนะครับ อืมผมก็ เขาก็เป็นเพื่อนผมกันทั้งหมดยกเว้นคนนี้ครับ เป็นเพื่อนกันทั้งหมดนั่นแหละครับ แต่ว่าคนนี้เขาอยู่เวอร์ชั่นเก่าครับ เล่นกับผมไม่ได้เลยเอ่มสามารถไปดู follower ได้นะครับ ซึ่งผมก็เล่นมายาวนานจน เอ่อ เดี๋ยว ไม่ใช่ ดูนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ซึ่งวิธี level up นะครับ ก็ให้ไป add server เยอะๆ หรือไม่ก็กดไปตรงนี้เลยครับ มันก็จะมีภารกิจให้ทำนะครับ กดหาเลื่อนหาเนี่ย กดตรงนี้นะครับ อันนี้กดกลับ อันนี้กดไปเดินหน้านะครับ ให้มันก็จะทำ มันก็จะหาภารกิจให้นะครับ แล้วก็ออกไปนะครับ ถ้าไม่อยากอัปเกรดเลเวล อยากแค่เล่น อยากแค่แบบ เฮ้ย เข้าเซิร์ฟเวอร์ยังไง อยากเข้าเซิร์ฟเวอร์เป็นจัง ก็ลองไป อ่า ไปตรงนี้นะครับ อ่ะ แล้วมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีแรกก่อนครับ เป็นวิธี basic นะครับ ให้กดไปที่เกมครับ กดเข้าไป กดไปที่ อ่ะ เลือกเกมของคุณเลยครับ อ่ะ ผมเลือก Minecraft อันนี้คือคลิป Minecraft นะครับ ก็ต้องเลือก Minecraft อยู่แล้ว กดเข้าไปที่นี่ผู้เล่นหลายคนหรือไม่ก็ multiplayer นะครับ เออ ไม่เป็นไร แล้วก็คุณสามารถหาเวอร์ชั่นของตัวเองนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นเก่าของผมนะครับ เอ่อ คือดูสิครับ อันนี้ก็คือเป็นโลกที่เขา host มานะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะหาโลกนะครับ อ่า fast forward ภาพเลยครับ อ่า ผมเลือกเป็นโลกนี้แล้วครับ กดจอยเลย เราต้องกดคำว่าจอยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมขอหยุดอัดก่อนนะครับ กด enable now ขอหยุดอัดก่อนนะครับ โอเคครับ เออ เออผมอัดอยู่ใช่ไหม โอเคครับ ก็พอเสร็จแล้วมันก็จะมีลูกกลมๆตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็มันก็จะช่วยเราในการทำอะไรเยอะแยะเลยนะครับ คือเดี๋ยวเราก็รอโหลดแป๊บนึงนะครับ อ่า pause เลย เสียงอาจจะติดขัดนิดนึงนะครับ อ่า มันพอโผล่มาครับ อันนี้ไม่ได้ sign in นะครับ กด play กด play นะครับ แล้วลองไปที่ friend เห็นไหมครับ มันมี friend จริง อ่า อันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเพิ่ง add มาครับ เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเซิร์ฟเวอร์พวกนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะลองเข้าเซิร์ฟเวอร์เข้าไปนะครับ บางคนเซิร์ฟเวอร์เขาก็ไม่ดีนะครับ อ่ะ กดเข้าไปเลย แล้วเราก็รอก่อนนะครับ เออ ตอนนี้ผมขอเข้าไปคุยกับเพื่อนผมก่อนนะครับ คืออันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ใหม่เก่ากว่าหรือใหม่กว่าก็ไม่รู้ ซึ่งเราก็ต้องเล่นเวอร์ชั่นที่ตรงกันนะครับ อันนี้นี่สามสิบเลเวล อ่ะ ไป add เซิร์ฟเวอร์ไหนมาก็ได้ครับ แต่ขอให้เวอร์ชันตรงกันก็พอ กดคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็รอมันก็จะบอกว่ากำลัง join world นะครับ กำลังจอยโลกนั่นแหละ ซึ่งฟีเจอร์นี้ใช้โดยไม่ต้อง sign in ก็ได้นะครับ คือเวลาเรา sign in นะครับ อ่า อันนี้มาแล้ว มาแล้ว อันนี้คือ parkour นะครับ ซึ่งผมก็เคยเล่นไปแล้ว parkour นี่ผมเล่นเก่งเหรอ เอ่อ เอ่อแบบไม่ ไม่ ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ได้ อืม ไม่ยากนะ ไม่ยากนะ เออเดี๋ยว มัน มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ มันไม่ยากนะครับ ผมว่า เอ่ม เดี๋ยว อันนี้เราก็จะ เล่นปลากั่วไปก่อนนะครับ เออ เออ ว้าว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  ว้าวว้าว ว้าว ว้าว ว้าวว้าว โอ้ โอ้ย น่าเสียวมากเลยครับเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่ง มันไม่มีทางขึ้นด้วยตรงนี้ แล้วผมจะขึ้นไปยังไง ก็การ ก็มันสามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ ช่วยกันก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวผมไปบอกอีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ อ่า เลื่อนไปนะครับ อ่า ผมขอเอา Omlet Arcade มา กดไปที่ Omlet Arcade เหมือนเดิมครับ ถ้าสมมุติคุณอยากเป็นเพื่อนกับเขาเราไม่ต้อง add เซิร์ฟเวอร์ทุกครั้งนะครับ ก็แค่ search นะครับ ลองคุยกับเขานะครับว่าเอ่ออันนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ให้กด search เลยนะครับ ให้ search ชื่อเพื่อนนะครับ อ่า ผมก็มีเพื่อนอยู่มอนเต้ หนึ่ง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  เนี่ยครับ ซึ่งมันก็จะมี account นะครับ กดเข้าไปที่เขาเลยครับ มันจะมีคำว่าแชทนะครับ ให้กดเข้าไปที่แชทครับ อ่า กด Hi นะครับ ก็เราสามารถคุยแชทกันได้นะครับ Can you อันนี้เป็นเพื่อนคนไทยเนี่ยครับ host your world ใช้คำแบบนี้ก็ได้ครับ ก็ขอร้องเขาไปเลย คือ เนี่ยครับ บางบางคนก็ไม่ตอบเร็วนะครับ เดี๋ยว โมเมนต์ โอเค มันก็มันก็ดีนะครับ เปิดเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ เออ อันนี้เพื่อนคนไทยจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมขอพิมพ์กับเขาก่อนนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราจะ อ่า เรา เราต้องกดติดตามเขานะครับ อ่า แป๊บ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ ว่าติดตามกันยังไง ก็ไปหานะครับ นี่ ก็จะเห็นตรงนี้ครับคำว่า follow ให้กดเข้าไปเลยครับ อ่า ผมไม่ follow แล้วกัน <laughs> อันนี้เขา อันนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ มันก็จะบอกว่าเขากำลังพิมพ์อยู่ครับ Monte is typing หรือไม่ก็กำลังพิมพ์ ก็เราก็ขอให้เขาโฮสต์หรือไม่ก็โทรหาเขาได้นะครับ นี่ นี่คือการโทรนะครับ ไม่ไม่ไม่เราเราเรายังไม่โทรครับ เรายังไม่โทร ยัง ยังไม่โทรครับ เขาพิมพ์นานมากเลย เขา อ่ะ แล้วก็วิธีที่จะให้มีคนเข้าโลกเรานะครับ ก็แค่ไปขอเขาในแชทเหมือนกันนะโอเคครับ ผมขอพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยมันพิมพ์ยากมากเลย ตอนนี้มัน โอเคครับ เขาบอกว่าโอเคแล้ว ก็เข้า Minecraft ไปเลย ผมต้องหยุดอัดไหมเนี่ย น่าจะไม่นะ โอเคครับ มัน ถ้าสมมติเราติดตามใคร เขาก็จะบอกนะครับว่าเราติดตามเขา เอ่อ ไม่ใช่ ถ้าสมมติเราติดตามเขานะครับ เวลาเขาเล่นเกมอะไรเขา มันก็จะแจ้งเตือนมาครับ อ่ะ ผมขอเล่นโลกนั้นไหนดีนะ Easy Parkour Building แล้วกันครับ ผมจะให้แค่เพื่อนผมเข้าโลก Building ก็พอ แป๊บนะครับ นี่มันก็จะมีขึ้นแบบนี้นะครับ อ่า ผมเลือกเป็นคนที่ติดตามเรา กด multiplayer ไปเลยครับ เอ้ย <laughs> อันนี้เป็นหมาที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ เดี๋ยวหนีหมาพวกนี้กัน แบบ หมาเอ้ย แป๊บนะครับ เราขอเดินหนีมันก่อนนะครับ ไอ้พวกหมาเอ้ย เดินตามฉันไม่ทันหรอก อ่าผมเข้าบ้านผมกันเลยเฮ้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 ย ออกไปซะ ไอ้พวกหมาหมาบ้า เออคือเดี๋ยวรอนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะจอยมาเอง ที่ผมขอไปเมื่อกี้ มีหมาเข้ามาตัวหนึ่งครับ นั่งลง โอเค นี่เป็นบ้านผมเองนะครับ ซึ่งสร้างมาได้แปลกๆเมา เฮ้ย ท็อปแฟนเดอะมาสเตอร์จอย เดี๋ยว เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ เฮ้ย อันนี้ที่ มอนเต้หนึ่งหนึ่งกำลังจอย เอามอนเต้จอยเกมนะครับ นี่นี่นี่เพื่อนผม นี่นะครับ นี่เพื่อนผมเอง อืม <laughs> นี่ครับไป ก็เป็นการทำแบบนี้นะครับ ซึ่ง ก็คลิปนี้ก็น่าจะได้เวลาสมควรแล้วครับ แล้วลิงก์ที่เดี๋ยวผมสอน sign in นะครับ ก็เดี๋ยวจะอยู่ใต้คลิปนะครับ เป็นของยูทูบเบอร์คนอื่นนะครับ อันนี้ไม่ใช่ญาติผมเลยนะครับ ผมก็แค่ไปหาวิดีโอมาให้ ช่วยกันเล่นนะครับ เราจะได้ทำอะไรกันเป็น หรือไม่ก็อาจจะไม่ได้แชร์แชร์ลงลิงก์นะครับ ก็อาจจะทำอย่างอื่นนะครับ ก็คลิปนี้ก็ น่าจะได้เวลานะครับ ผมขอกลับไปคลิปเป็นเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ กับมอนตี้ ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลอง ผมจะมาเอ่มอะไรนะ จะมาแจกแมปนะครับ Friday Night Funkin' แล้วเดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้าใหม่นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ว้าว ว้าวว้าว
Boring.